สบายดี สวัสดีทุกคน บ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศที่รับชมเพลงบัวจ้าเพื่อนพี่น้องมาพบกับช่อง YouTube BouaNee Channel เพื่อนพี่น้องเนาะล่าสุดเศรษฐกิจพิเศษอยู่ลาวนะทุกคนสามเหลี่ยมทองคำได้แจ้งการให้อ่านำเงินกีบมาใช้ไม่อ่าอนุญาตให้เงินต่างประเทศเนาะมาใช้ในสามเหลี่ยมทองคำนั่นเองเพื่อนพี่น้องในการค้าขายหรือซื้อสินค้าต่างๆในอ่าหลายๆอย่างที่ลาวนะทุกคนหลักๆก็คือเศรษฐกิจอ่าพิเศษสามเหลี่ยมทองคำนั่นเองเพื่อนพี่น้องเนาะได้แจ้งการมาล่าสุดเนาะทางการอ่าได้อ่าแจ้งการมานั่นเองเพื่อนน้องเนาะเป็นข่าวดีมากสำหรับคนลาวหลายๆคนเพราะว่าอ่าบัวนะทุกคนก็คนลาวเนาะก็อยากให้อ่าใช้เงินกีบกันเนาะทุกคนหลักๆอาจซื้อสินค้าต่างๆเพราะว่ามันจะทำให้อ่าเงินกีบแข็งค่าขึ้นเนาะทุกคนอ่าแข็งค่าขึ้นเราจะได้อ่าเงินไม่ต้องเฟ้อหนักนั่นเองเพื่อนพี่น้องเนาะบัวก็เลยอยากมาพูดเกี่ยวกับคลิปนี้เนาะทุกคนก็บัวก็จะมีคลิปเนาะเกี่ยวกับแจ้งการว่าจะมีอะไรบ้างนะทุกคนก็คลิปนี้ทุกคนถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์เด้อจ้าเพื่อนพี่น้องเพื่อที่จะบ่พลาดคลิปบัวเนาะอ่าและถ้าอยาก support บัวเนาะทุกคนก็อย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้ซาบัวนำนั่นเองจ้าเพื่อนพี่น้องเนาะก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมไปทุกคนเฮากับไปเบิ่งข้อมูลเลยทุกคนเป็นข่าวดีหลายสำหรับคนลาวเนาะที่ต้องการให้อ่าแถวสามเหลี่ยมทองคำเนาะอนุมัติหรืออนุญาตแจ้งการให้ใส่แต่เงินกีบนั่นเองจ้าพี่น้องเนาะโอเคเฮากลับไปเบิ่งกันเลย
ด่วน เขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมคำ แจ้ง ต่อไปนี้ให้นำใช้เงินกีบในการชำระสินค้าและค่าบริการทั้งหมดอย่างเข้มงวด หากปฏิเสธเงินกีบให้สั่งโจะกิจการ วันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันยี่สิบสาม นี้ เขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมคำได้ออกแจ้งการ ให้นำใช้สกุลเงินกีบอยู่ภายในเขตดังกล่าว ตามการชี้นำของท่านพลเอกวิไล หล้าคำฟอง รองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีกระทรวงป้องกันความสงบ ได้ชี้นำให้นำใช้เงินกีบในการซื้อขายแลกเปลี่ยน หรือการชำระค่าบริการต่างๆ อยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมคำ เพื่อปฏิบัติตามทิศอยู่เมืองลาวใช้เงินกีบลาว ทั้งเป็นการกระตุ้นให้เงินกีบมีความแข็งค่าขึ้น โดยได้มีข้อกำหนดดังนี้ หนึ่ง ต้องระบุราคาสินค้าเป็นสกุลเงินกีบ สำหรับอัตราแลกเปลี่ยนแม่นให้กำหนดตามธนาคารแห่งสปปลาว สอง ทุกๆร้านค้าต้องได้ติดป้ายประโยคที่ว่า ส่งเสริมการบริโภคนำใช้สกุลเงินกีบ เป็นภาษาจีนและภาษาลาว สาม ถ้าหากว่าวิสาหกิจหรือบุคคลใดบ่รับเอาสกุลเงินกีบในการชำระสินค้า หากพบเห็นจะได้ให้โจะกิจการทั้งหมดพร้อมทั้งปรับใหม
ล่าสุดเลยเนาะทุกคนที่ทางการลาวเพิ่นได้แจ้งการเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำนั่นเองเพื่อนพี่น้องเนาะให้อ่าใช้แต่เงินกีบบ่อนุญาตให้ใช้เงินตราต่างประเทศต่างๆเนาะถ้าว่านำมาใช้ก็ต้องได้ไปแลกณธนาคารในอ่าที่แลกนั่นแหละจ้ะพี่น้องเนาะให้ไปแลกเป็นเงินกีบมาใช้จ่ายซื้อสินค้าต่างๆเนาะและคนขายก็ต้องรับแต่เงินกีบบ่รับเงินตราต่างประเทศนั่นเองจ้ะพี่น้องเนาะก็เป็นข่าวดีหลายสำหรับหลายๆคนเนาะบวกกับคนลาวนะก็ดีใจหลายที่ได้อ่าทางการเพิ่นมองเห็นเนาะบ่อ่ามองข้ามในบางสิ่งเนาะทุกคนมันจะเป็นสิ่งที่ดีหลายในการที่จะผลักดันให้เงินกีบเนาะได้อ่าเพิ่มค่าขึ้นนั่นเองพี่น้องเนาะในหลายๆอย่างเนาะทุกคนบัวก็หวังว่าหลายๆอย่างจะดีขึ้นเนาะอ่าในประเทศลาวนั่นเองจ้ะพี่น้องเนาะเพราะว่าเป็นสิ่งที่อ่าหลายๆคนเนาะได้ไปเที่ยวและได้เห็นเนาะเช่นคนลาวบัวได้เห็นคลิปเขาเจ้าเนาะเขาเจ้าก็อ่าบ่นๆนะทุกคนเขาถือเงินกีบไปน่ะนะทุกคนเนาะไปซื้อสินค้าเนาะอยู่แถวสามเหลี่ยมทองคำและเขาบ่รับเงินกีบเขาต้องการแค่โอนเพื่อพี่น้องเนาะโอนให้แบบนี้นะโอนแบบซื้อเนาะแล้วก็เงินตราต่างประเทศเงินอื่นน่ะเขาเจ้ารับแต่เงินกีบเขาบ่อยากค่อยรับเนาะคนที่เขาไปเที่ยวแถวสามเหลี่ยมทองคำเนาะทุกคนและก็มีหลายๆคนเนาะอ่าออกมาเว้าเนาะทุกคนเพราะมันอาจจะแม่นเรื่องจริงนั่นแหละจ้ะพี่น้องเนาะคนลาวหลายๆคนเขาถึงจึงถึงเว้าเนาะทุกคนและก็อ่าบ่ก็เห็นเนาะทุกคนหลายๆคนเนาะไปเที่ยวเนาะก็จะเห็นว่าเออเงินกีบนะทุกคนเนาะแถวสามเหลี่ยมเขาบ่ค่อยรับเนาะแต่อ่าล่าสุดเนาะทุกคนก็ทางการเพิ่นได้อนุมัติเนาะให้ใช้แต่เงินกีบบ่ให้ใช้เงินอ่าตราต่างประเทศนั่นเองพี่น้องเนาะเป็นข่าวดีหลายและบัวก็ดีใจหลายพี่น้องเนาะที่ได้อ่ายินข่าวนี้พ่อแม่พี่น้องเพราะว่าอ่าบัวก็เนาะทุกคนก็เห็นอ่าหลายๆคนบ่นนั่นแหละจ้ะพี่น้องเนาะก็บัวก็บ่แน่ใจนะทุกคนว่ามันอาจจั่งใดเนาะแต่คนหลายๆคนนะเขาบ่นเนาะทุกคนว่าเออเงินกีบมันคือใช้บ่ได้นั่นนะทุกคนทั้งๆที่มันอ่าแถวสามเหลี่ยมมันก็เป็นดินแดนหรือประเทศลาวทุกคนแต่เป็นหยังคือเงินตัวเองประเทศตัวเองคือใช้บ่ได้เนาะหลายๆคนก็สงสัยนั่นเองจ้ะพี่น้องก็เลยอยากให้ใช้แต่เงินกีบในอ่าเศรษฐกิจในการซื้อสินค้าต่างๆในการใช้จ่ายต่างๆหรือแม่ค้าก็ควรที่จะรับเป็นเงินกีบนั่นเองพี่น้องเนาะเพราะว่ามันก็จะเฮ็ดให้เงินกีบอ่าแข็งค่าขึ้นในหลายๆด้านนั่นเองพี่น้องเนาะและคนลาวเนาะทุกคนก็อ่าหวังว่าเนาะก็จะให้ความร่วมมือหรือคนต่างประเทศเนาะที่มาค้าขายอยู่ลาวเนาะก็ควรที่จะอ่าหวังว่าจะให้ความร่วมมือนั่นเองพี่น้องเนาะก็อ่าบัวก็ดีใจหลายนั่นเองพี่น้องเนาะที่ได้ยินข่าวนี้และคนลาวเนาะก็ได้ออกมาเว้าเนาะและก็ขอบคุณทางการลาวเนาะที่เพิ่นได้มองเห็นอ่าว่าสิ่งนี้เนาะคนทุกคนเนาะควรที่จะ อ่าการค้าขายแถวสามเหลี่ยมทองคำควรที่จะอ่าค้าขายหรือซื้อด้วยเงินกีบนั่นเองพ่อพี่น้องเนาะหลายคนก็มองเห็นแบบนั้นเนาะแต่ทางการเพิ่นก็ได้ อ่าอนุญาตหรือแจ้งการให้แล้วเนาะทุกคนก็โอ้ยดีใจหลายพ่อพี่น้องเนาะที่เพิ่นได้มองเห็นอ่าในสิ่งต่างๆนั่นเองพ่อพี่น้องเนาะและก็อ่าหลายๆอย่างเนาะทุกคนก็ถ้าว่ามันเป็นไปทางที่ดีเนาะทุกคนก็ทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นไปนั่นเองจ้ะพี่น้องเนาะในการที่เราอาศัยเงินพี่น้องหลักๆนะทุกคนเพราะณปัจจุบันเนาะเงินก็ยังเฟ้อหลายนั่นเองพี่น้องเนาะก็ยังเฟ้อเนาะทุกคนบ่ก็อ่าขออภัยพี่น้องเว้าบ่ค่อยชัด <laughs> ก็ยังเฟ้อหลายนั่นเองพี่น้องเนาะเงินบาทและสินค้าณปัจจุบันก็ยังแพงขึ้นพี่น้องเนาะก็สิซื้อหยังเนาะก็อ่าต้องคิดหนักพี่น้องเพราะว่าเงินมันยังเฟ้อเนาะก็ อ่าหลายๆเนาะหน่วยงานหวังว่าก็จะแก้ไขให้ทันท่วงทีเนาะและก็ให้อ่าผ่อนผันในการที่จะอ่าลดสินค้าลงให้ราคามันบ่แพงปานใดนั่นเองพี่น้องเนาะเพื่อที่จะให้คนเนาะเขาทำมาหากินนี่แหละพี่น้องเนาะได้ ลืมตาอ้าปากได้บ้างนั่นเองพี่น้องเนาะหลายๆคนที่เขาอาศัยอยู่ลาวเนาะคนลาวเรานี่แหละจ้ะพี่น้องเนาะเพราะว่าเกิด วิกฤตต่างๆเนาะทุกคนเข้าใจอยู่ว่ามันก็กระทบหลายๆคนเนาะอีกอย่างนะทุกคนถ้าว่าเศรษฐกิจเนาะ เงินมันยังเฟ้อเนาะถ้าเราบ่ช่วยกันในการที่จะใช้แต่เงินกีบในการซื้อสินค้าต่างๆนั่นเองพี่น้องเนาะมันก็จะเฮ็ดให้เงินยังเฟ้อเรื่อยๆและก็จะเฮ็ดให้การ อ่าขโมยอิหยังหลายขึ้นนั่นเองพี่น้องเนาะถ้าว่าเศรษฐกิจมันยังบ่ดีเนาะทุกคนเพราะว่าหนึ่งคนเราถ้าบ่มีนะบางคนน่ะอ่าเขาก็บ่รู้ทางออกเนาะคนหลายๆคนเนาะมันจะเฮ็ดให้การขโมยอิหยังนี่หลายมากเลยพี่น้องเนาะนั่นอ่าแสดงถึงเศรษฐกิจที่บ่ค่อยดีนั่นเองพี่น้องเนาะในการที่ขโมยอ่าหลายเนาะทุกคนก็ถ้าว่าเศรษฐกิจเนาะอ่า อ่าหวังว่าจะดีขึ้นเนาะทุกคนแล้วก็ให้มันดีขึ้นเนาะก็ มันจะเฮ็ดให้การขโมยหรือการอ่า ต่างๆเนาะที่เฮ็ดอ่าการลักนี่แหละจ้ะพี่น้องเนาะมันจะน้อยลงนั่นเองพี่น้องเนาะถ้าว่า อ่าเงินบ่ค่อยเฟ้อเนาะอ่าข้าวข้าวของบ่ค่อยแพงนั่นเองพี่น้องเนาะมันก็จะเฮ็ดให้คนหลายๆคนมีอยู่มีกินเนาะบ่ดิ้นรนหรือบ่คิดมากนั่นเองพี่น้องเนาะการขโมยก็บ่หลายนั่นเองพี่น้องเนาะนี่ก็คือมันก็จะ อ่าท่วงทีมันคือมันจะ อ่าหลายอย่างเลยพี่น้องกระทบเนาะทุกคนแค่เงินเฟ้อแค่ของแพงนี่มันจะกระทบในหลายด้านเลยพี่น้องเนาะถ้าบ่แก้เนาะทุกคนอ่าเพิ่นแจ้งการให้ใช้แต่เงินกีบนั่นเองพี่น้องเนาะบัวก็ดีใจหลายก็เลยอยากนำมาเว้า ให้ท่านผู้ชมได้ฟังเนาะทุกคนเพราะว่าบัวก็หวังว่าหลายๆอย่างมันจะดีขึ้นเนาะทุกคนก็จะรู้เนาะสถานการณ์ณปัจจุบันเนาะ อ่าหลายๆอย่างก็ยัง อ่าแพงเนาะทุกคนยิ่งณปัจจุบันเนาะคนลงไร่ลงนาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะทุกคนต้องซื้อสิ่งต่างๆเพื่อที่จะประกอบอาชีพในการไถไร่ไถนาบ่ว่าสิเป็นน้ำมันเครื่องไถนาหรืออีกหลายๆอย่างปุ๋ยเนาะทุกคนหลายๆอย่าง เพื่อที่จะทำเกษตรกรปลูกข้าวปลูกมันพ่อพี่น้องเนาะเพื่อที่จะอ่า ดำรงชีพให้อยู่รอดนั่นแหละจ้ะพี่น้องเนาะแต่ถ้าว่ามันแพงเนาะในหลายอย่าง มันก็จะกระทบนั่นแหละพี่น้องเนาะในหลายๆคนเนาะในคนลาวอยู่ประเทศลาวนั่นแหละจ้ะพี่น้องเนาะกับคนลาวหลายๆคนนั่นเองพี่น้องเนาะก็จะเฮ็ดให้หลายๆคนอ่ายุ่งยากถ้าว่าเงินยังเฟ้อเนาะก็หวังว่าอ่าจะผลักดันเนาะให้อ่าเงินกีบเนาะใช้แต่เงินกีบในหลายๆพื้นที่อยู่ลาวเนาะอ่าหวังว่าเงินกีบจะแข็งค่าขึ้นเนาะทุกคนและหลายๆคนอ่าหวังว่าจะช่วยกันนี่แหละจ้ะพี่น้องเนาะก็คลิปนี้บัวก็จะเว้าประมาณนี้เด้อพี่น้องเนาะก็คือบัวก็ดีใจหลายนี่แหละพี่น้องเนาะที่ทางการลาวเพิ่นมองเห็นได้อ่าแจ้งการเนาะให้ใช้แต่เงินกีบในอ่าเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำนั่นเองจ้ะพี่น้องเนาะคลิปนี้บัวก็เว้ายาวแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนเนาะที่เข้ามารับชมก็สบายดีสวัสดี